ก็กราบสวัสดีนะครับผม
สวัสดีครับชอน
USPS นะครับผม ก็คือตอนนี้กำลังกลับบ้าน ก็ขอก็ไปหาพี่สาวก่อนเนาะ ก็เดินทางก่อนไปขึ้นรถก่อนนะเดี๋ยวขึ้นรถแล้วก็ไปหาพี่สาวก่อนแล้วก็ค่อยกลับบ้าน ตอนช่วงนี้ก็ คนเข้ากลับบ้านมาแล้ว อาการนี้เงียบเหงามาก ตอนนี้ก็มาถึงประมาณครึ่งทางแล้วครับผม ก็จะไปถึงจุดขึ้นรถแล้ว ก็เหลืออยู่ไกลมั้ย ใช้ได้ นะครับตอนนี้ก็ ถึงอยู่ กำลังรอรถอยู่ คือว่าไม่มีรถอ่ะรถเต็มมาแล้ว ก็รถเต็มมาแล้วก็ตอนนี้ยังไม่มีรถเลยรอรถก่อน
สำหรับวันนี้นะคะเพลง Beautiful เนี่ยก็ featuring Davido แล้วก็ Love Siga นั่นเองนะคะเดี๋ยวไปฟังกันเลยในช่วงนี้รู้สึกขอขอบคุณด้วยค่ะประกันเดินทางเปิด
I need your love 날 데려가. I need you now 꼭 안아줘. 다 놓쳐버
ให้เป็นบุตรของพระเจ้า และจะได้เข้าไปในแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์
สวัสดีครับตอนนี้ก็มาถึงตรงโอเค ถึงตรงที่จะขึ้นรถแล้ว
พระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอด
มาถึงสักที
ผู้เสด็จมาจากสวรรค์ตรัสดังนี้ว่า
นานเลย เหนื่อย สุดๆ
ถ้าผู้ใด
기억들이 혼자 울고 있는 날 I need your love 네 품 안에 I need you now 꼭 안아줘.
นี่นะครับ แล้วสวัสดีครับผมตอนนี้ก็มาถึงตรง ที่นั่งรอพี่สาวครับผม รอก่อนเนาะ เหนื่อยแล้วคนเยอะมากเลย เยอะมากเลย <laughs> เยอะเลยมันดื่มน้ำรอก่อน พอดีตอนนี้มันไม่มีที่นั่งอ่ะ หาที่นั่งไม่ได้มานั่งข้างนอก ตอนนี้ก็เจอพี่สาวนะครับผมนี่ เจอแล้วครับนะเจอแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ไปถามตั๋วก่อนนะครับว่าขึ้นรถตรงไหนครับผม พี่ครับ พี่ครับ ตั๋วตอนนั้นครับผม
ไปไหน หนูไปไหนลูก
ลงเทิงครับ คือขึ้นรถตรงไหนครับผม
เดี๋ยวป้าเปลี่ยนตัวให้ ทุ่มครึ่งมารอตรงนี้นะ
ทุ่มครึ่งแล้ว
ครับมารอตรงนี้นะ
สองที่นะครับ ครับผม
โอเค อ่ะเทิงนะ
โอเคนะครับตอนนี้ก็ได้มาแล้ว ตอนนี้ก็เจอแล้วเดี๋ยวเราไปหาอะไรทำกันดีกว่าเนาะ นี่ครับพี่สาวผมน่ารักเปล่า <laughs> จีมาจีว่าช่อง YouTube มาเสีย ไม่มีอะไรทำเล่นๆแค่นั้นเดี๋ยวไปก่อนนะ ตอนนี้ก็ไปเดินเล่นนะครับพี่สาวเขาบอกว่าเขาจะไปซื้อชุด ซื้อเสื้อให้เพื่อนให้พี่คนหนึ่งครับผม งั้นเราไปกันเลยครับ คนเยอะมากเลยตรงเนี้ย นี่คือสถานีขนส่งนะครับผม ก็เขายิงงานแจกของคือ ยินดีต้อนรับปีใหม่ คือแจกของ ให้ไม่ง่วนนอนนะครับผม
ทานข้าวไหมจ๊ะพี่มีข้าวมีข้าวเหนียวนะจ๊ะ ตามสั่งข้าวเหนียวเลย
ตามสั่งข้าวเหนียวร้อนนะจ๊ะ เว้ยเว้ยเว้ย เนี่ยเนาะ ก็ตอนนี้คือเป็นวันอะไร เดือนธันวาเนี่ยประมาณวันที่20กว่าก็นะ
ร้านเป็นน้ำหมอเป็นย้อนหนึ่ง
มั่วล้างย้อนนะ
เอาร้านที่เนี่ยน้ำหมอ
ไม่มีที่นั่งหรอก ไม่เชื่อลงไปดิ นะ ไป ตามพี่สาวไปนะครับผม เขาจะไปซื้อชุดก็ตามไป
我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，还有喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，你留下你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。
每天都需要你的拥抱，珍惜在一起的每分每
有时候我懒得像只猫，脾气不好时又张牙舞爪。你总是温柔的，能把我的心融化
ตอนนี้ก็ถือร้านผัก ร้านห้างเสื้อ เขาจะตามหาเสื้อซื้อ เสื้ออะไรก็ไม่รู้นะแต่จะตามไป
掉。我想要当你的小猫猫。我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，
ซื้ออะไร
哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，你留下你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，我要穿你的外套，闻你身上的味道，想要变成你的猫，赖在你怀里睡觉，
ไป มา ซื้อ ไม่เจอซื้อของกัน
每天都贪恋着你的好。
ซื้อเป็นใจ ตัวนั้น
有时候我懒得像只猫，
มาก็ตาม ไม่เจอสักกัน
脾气不好时又张牙舞爪。你总是温柔的，能把我的心融化掉。我想要当你的小猫猫。
แล้วแมมบอกว่ายังไง ไม่มีที่นั่งเหรอ <laughs> ตอนนี้นะครับผม ก็คือหาเสื้อไม่ได้ไม่ซื้อแล้วครับ <laughs> อารมณ์ไม่ดีไปหาที่นั่งแล้วอากาศร้อนเกิน มา ตอนนี้นะครับ ภารกิจหาซื้อเสื้อแต่หาไม่ได้ครับผมไปเจอตัวที่ถูกใจก็ไปหาที่นั่งกัน รอรถกลับบ้านครับ
我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵。
ตอนนี้เข้าไปข้างในดีกว่าหาที่เย็นไปนั่งครับ อากาศร้อนเหงื่อแตกก็ โอ้ยสดชื่น ไหนจะนั่งไหน นั่งไหนจ๊ะ นั่งไหนจ๊ะโน่น สูนโน่นอะ หาที่นั่งเจอแล้วไป น่าจะมีคนนั่งแล้ว เนื้อโต นั่นน่ะ โอเคเดี๋ยวไปถามว่ามีใครนั่งวะ
ฉันรู้เรื่องที่คุณกำลังสร้าง
พี่ครับตอนนี้มีใครนั่งไหมครับ กินนะ ไม่กิน ก็น่าจะนะ
เข้าอ่ะ
จะเข้าไปดิ ตอนนี้ก็นั่งครับก่อนครับผม ครับ
ได้แล้วนี่
บ๊ายบาย เนี่ยครับตอนนี้ก็มาอยู่นั่งตรงนี้รอได้สักประมาณ1 ชั่วโมงแล้วครับผมก็ไม่รู้จะทำอะไรเดี๋ยวตอนนี้ก็ปวดฉี่
ไม่ถึงชั่วโมงเลย
ใช่เหรอ ประมาณ30 นาทีอะ <laughs> ประมาณ30 นาทีเดี๋ยวเราปวดฉี่ละขอไปเข้าน้ำก่อนนะ ก็ตอนนี้นะครับเขาบอกว่า คนที่ไม่ได้กินข้าวอย่านั่ง ตอนนี้คือสถานที่ขนส่งก็คือคนเต็มหมดแล้วก็คือไม่มีที่นั่งเขาก็เลยสำหรับคนกินข้าวคือไม่มีที่กินข้าวเขาก็เลยไปหาที่นั่งครับผม ก็คือ ยังไงที่กินข้าวเขาไม่ให้นั่งเขาไม่นั่งหรอกมันเต็ม ก็เลยมาเข้าน้ำก่อน ไปหาที่นั่งก่อน พอดีเมื่อกี้นั่งที่เขากินข้าวก็เลยไม่มีเขาบอกว่าคนกินข้าวเขาไม่ได้นั่งกินข้าวงั้นเราไปหาที่นั่งก่อนครับผม ไปลุย ไปหาที่นั่ง แต่ว่าไม่มีที่นั่งครับผมคนเต็มหมดเลย ก็สงสัยคงหาที่นั่งไม่ได้
我的心脏砰砰跳，你留下你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵。我要穿你的你的毛，赖在你怀里睡觉，每天都贪恋着你的好。我们一起学喵喵喵，在你面前撒个娇，还有喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，你留下你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，我要。
คืออะไร
มาใหม่เดินเข้าไปด้านในกันก่อนนะครับผม ตอนนี้หางแถวเครื่องหนึ่งเครื่องสองจะอยู่ในซอยนะครับ มาใหม่ต่อคิวมาจากด้านหลังนะพี่
คนเต็ม พอดีจะเข้าเซเว่นไปหาของซื้อสักหน่อย
แต่เซเว่นยังไม่มีที่ให้กูเข้า
<laughs> ขนาดเซเว่นยังไม่มีให้เข้าแล้วผมซื้อของก็ไม่ได้ซื้อของ
มันเป็นเสือใจเหยาวะ
จะนั่งไหน เห็นไหมคนเต็มหมดแล้วเนี่ย หาที่นั่งไม่ได้ไปข้างนอกไป ตอนนี้ก็คนเยอะมากนะครับผม
พูดจริงนะขนาดเซเว่นยังไม่มีที่ให้กูไปยืนเลยอ่ะ
หาที่นั่งไม่ได้ออกมาข้างนอก ขนาดเซเว่นอ๋อยังไม่มีให้ที่ให้เข้าตอนนี้หมอชิดเนี่ยหมอชิด2เนี่ยคนเยอะมาก
ย้อนเนาะ
ก็คือตอนนี้ไปหาที่นั่ง ข้างนอกดีกว่า ข้างในคงไม่มีที่ให้นั่ง ก็คือตอนนี้ช่วงปีใหม่ก็คือตอนนี้ที่หมอชิด2คนเยอะมากก็เลยมีนักข่าวมาเยอะแล้วครับผม
แล้วก็
เนี่ยครับผม นักข่าว
เชียงราย692เชียงราย 621
ถ้าขึ้นรถนี่กูว่านะนั่งหลังหักแน่ เนี่ยข้างหลังเนี่ยเห็นปะ คนเยอะมากเลยจงนักข่าวว่า 20,000 คนนะ ที่กำลังเข้าแถวกลับบ้านในวันนี้ 20,000 มั้ง นั่งไหน ไป <laughs> ไปหน้าร้านอาหารเข้าไป
นั่งได้เหรอ
<laughs> นั่งได้ เขานั่งไม่ได้เดี๋ยวก็นั่งได้ เดี๋ยวไปนั่งนู่น ก็คือตอนนี้หมอชิด2ไม่มีที่นั่งก็คือไปหาที่นั่งตรง รถเมล์รถเมล์ เนี่ยคนเยอะมาก เขาบอกว่าวันนี้นี่ที่หมอชิด2นี่มีคนประมาณ 20,000 คนได้ครับผม ที่จะเดินทางไปกลับบ้าน ภาคใต้ภาคเหนือนะ ผมว่านะคงอะไรวะใช้ตังค์หมดก่อนกลับบ้านแน่เลยถ้าอยู่นี่นี่แป๊บหนึ่งนี่ เจอคนรู้จักก็ทักถ้าไม่เจอก็ไม่ต้องทัก หาเสื้อซื้อกัน ไอ้มันไอ้พวกเสื้อไหนวะ ไปหาเสื้อซื้อก่อน เมื่อกี้ของพี่เขาหาไม่ได้ เดี๋ยวน้องไม่ให้ประมั่วใส่หน่อยมั่ว
ก็จะ
มีลาบ
เอาเนาะ
ซอย มีจ้า
รองเท้าผู้หญิง
จะไปทางไหนจะไปรถเมล์ป่ะทางรถ ใกล้ๆห้องน้ำขวามือเข้าไปเลยจ้ะ ห้องน้ำขวามือตรงกระเป๋าลากนู่นนะ ซอยกลางซอยอยู่
คนเยอะเกิน หาเสื้อซื้อก่อนเสื้อแขนยาวน่าจะมีนะอยู่ฝั่งนู้นน่ะ น่าจะอยู่ฝั่งโน่นนะข้างหลังละ โน่นน่ะโน่นน่ะ <laughs> ดูมันเอา อาการหนักแล้ว <laughs> ไป โอเคหาเสื้อผ้าไม่ได้เดี๋ยวค่อยซื้อก็ได้ หาที่นั่งก่อน นะ นี่ไม่หามึงอะมั่ว ดูดิมั่วนะเนี่ย มั่วนะดู มั่วมั่วมั่ว <laughs> มั่ว
ก็ไปได้
มีใกล้กว่าเนาะมันมั่ว เราจะมีที่ให้นั่งหรอหาที่นั่งโคตรไกลนะประมาณกี่เมตรวะ50 เมตรโอ้ไม่ใช่แล้วประมาณ200 เมตร ก็คือตรงนี้เป็นตรงที่เขาต่อรถกลับ คือไม่ใช่ทางที่ขึ้นรถกลับบ้านนะ ตรงนี้ก็มีที่ว่างอยู่ให้นั่งก็ไปนั่งก่อน เดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันเนาะ Let's go เช็ดเช็ดเช็ด
จำไม่มา
เรียบร้อย มือดำเลย
อันนี้แต่แรกมันจับ
โอเคนะเดี๋ยวเราค่อยโอเคครับตอนนี้ก็ปาไปแล้ว1 ทุ่มนะครับผมก็คือตอนนี้คนยิ่งเยอะ เยอะเข้าไป ถ้าผมเดาก็ประมาณ 50,000 คนนะครับ เรามาดูตัวนู้นว่าคนเยอะกันเท่าไหร่ครับผม นี่คือสถานีขนส่งของหมอชิต2ครับผม
Living life every day, late at night, not okay.
All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.
ตอนนี้คนเยอะจริงๆ ส่วนก็จะขึ้นรถแล้วเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำพอดีปวดฉี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วก็ไปหาพี่สาวเดี๋ยวรอขึ้นรถกันครับผมเนี่ยคนเยอะมากเลยครับข้างในเต็มแผงเดินก็ไม่สะดวกด้วยส่วนข้างนอกนี่ก็เยอะมากเลยโอเคครับนั้นก็จบเดี๋ยวรอขึ้นรถครับผม
คนบางคนเข้ามาทำให้วกวน
ตอนนี้ก็ขึ้นรถแล้วครับผมก็คือขึ้นรถแล้วรอรถออกก็คนก็ครบแล้วครับผมขึ้นรถแล้วก็ว่างรอรถออกก็กินขนมแซนด์วิชแล้วก็น้ำโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมไว้ติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมก็ขอบคุณครับบ๊ายบาย